แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดหนึ่งครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่ง ที่ก็อยาก สื่อให้คุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์ครับ แล้วก็มี mindset แบบคนสำเร็จคนรวยหน่อยแล้วก็อย่าเหวี่ยงเก่งนะครับ แล้วสิ่งที่คุณคุ้มครองให้คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่2มานะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์ครับรู้จักเป็นผู้ให้หน่อยแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงแล้วสิ่งที่จะช่วยให้คุณปังโคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่จุดที่3มานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักที่จะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนากษัตริย์ครับรอบคอบหน่อยวางจิต balance นะครับและสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการบท กดเปย์ของขวัญให้ใจด้วยครับและใครยังไม่ได้กดติดตามที่อย่างก็ลองกดติดตามที่จะสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์เจี๊ยบให้กับวันนี้ สวัสดีครับ